ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะทักทายสบายดีพี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคน สุขสันต์มื้อสงกรานต์เด้อพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า เนาะสุขสันต์วันสงกรานต์มื้อนี้ก็เบาลีก็มาเฮ็ดเฮือนท่านหมออีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมื้อนี้สิมาก่อแอวก่อแอวขึ้นแล้วเฮาจังได้สิได้เทคานเนาะเฮาขุดร่องแล้วก็ก่อแอวแล้วก็ เทคาน เนาะพี่น้อง มามื้อนี้ก็มาสามคนคือเก่าพี่น้องเนาะ ได้ยินว่าบ่าวจ้อยสิมานำพี่น้องมาเล่นน้ำเพิ่นว่าเนาะถ่ายคลิปเล่นหัวน้ำกันพี่น้องเนาะ มันก็ซุ่มเย็นอยู่เฮาคล้ายแน่แต่เฮาอยู่นอกบ้านนี่มันมันมันสิง่ายมันสิบ่วุ่นวายบ่นว่า บ่ว่าเฮาบ่ได้ยินเสียงตู้เสียงเพลงหั้นนะพี่น้องเพราะว่า เทศกาลไปนี่เขาเจ้าก็กินเล่นกันม่วนเนาะ <coughs> ทางอ้ายน้องเบาลิทีมงานเบาลินี่เป็นหยังคือบ่กลิ่นบ่ม่วน คือบ่พรบ่ลำเนาะกัน เว้าด้วยความอันนั้นกับพี่น้องเนาะถ้าเฮามีเรื่องมีงานเฮ็ดเฮาก็บ่ได้สิอันนั้นดอกบ่กินบ่ม่วนดอก เฮาม่วนเรื่อง เรื่องม่วนบ่ม่วนน่ะมันก็เฮาม่วนกับครอบกับครัว อยู่ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้แม่นว่าสิไปม่วนไปเฮฮาปาร์ตี้บ่แม่นจังซั่น การม่วนก็คือแบบว่าคะแนนได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันยามกลับไป กินข้าวกินน้ำกินแนวแซ่บๆบ่แม่นสิกินเหล้ากินเบียร์ได้พี่น้องเอ้ยเนาะกินเหล้ากินเบียร์ก็บ่ได้ กินหลายก็พิษสุขภาพ เบาลีบ่ได้กินมานี่ บ่ได้แตะเลยนะประมาณสี่ห้าหกเจ็ดเดือนน่ะ เนาะ บ่ได้แตะเลย บ่กินก็เจ็บป่วยคือเก่าพี่น้องเนาะแต่ว่า เฮาก็ได้สุขภาพ ระวังตัวเองไง ปีนี้ยังบ่กินจังนี้เลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ เลยบ่ได้ม่วนนำหมู่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดให้มัน คืบหน้าพี่น้องเนาะ ว่าเฮาก่อแอวเทคานแล้วก็ เฮาสิได้เทคานแล้ว <coughs> เฮาสิได้มุงเด้ เฮาต้องมุงก่อนอันดับแรกนะพี่น้อง อยากมุงก่อนแล้วเฮาจังก่อ ถ้าบ่มุงนี่มันร้อนพี่น้องเวลาเฮาก่อนะ เฮาสิมุงก่อนพี่น้องเนาะจังไดก็ต้องได้มุงก่อนล่ะ พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเว้าลิสิเว้าเป็นเทื่อนี้ก็เว้า อันนั้นเด้อพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์หั้นนะ เนาะว่าเอาพี่น้องตัวเองมาเฮ็ดนะ มันบ่โปร่งใสเพิ่นว่า อัน พี่น้อง เอฟ ซี ให้ฮู้ไว้เลยพี่น้องเนาะการที่เฮ็ดเฮือนท่านหมอนี่ อันผู้ใหญ่ใจดีมีแต่แม่ท่านเดียวเด้แม่ต่างประเทศนะเพิ่นเฮ็ดมีแต่ท่านเดียวเท่านั้น ท่านที่เพิ่นซื้อดินให้นี่แหละ แล้วก็บ่ต้องห่วงว่าเงินสิอั่น อันรั่วไหลแล้วก็บ่ห่วงว่านั่นไปใช่เพราะว่าทุกอย่างนะเราต้องได้อธิบายให้เพิ่นแล้วก็จดให้เพิ่นฟังพี่น้องเนาะว่าเราซื้อหยังแน่เราสั่งหยังแน่เท่านั้นเท่านั้นราคามันแบบนั้นเราต้องได้ให้เพิ่นฟังแบบนั้นแล้วมันลามันบ่โปร่งใสบ่อนใดพี่น้องเนาะสร้างผู้อื่นน่ะถ้าเฮ็ดเฮ็ดแบบใดคนเฮาน่ะสร้างผู้อื่นก็คือเก่าสร้างตัวเองนี่มันง่ายบ่อนว่าเฮาอยากได้แบบใดแล้วเฮาเฮ็ดเอาแบบนั้นพี่น้องเนาะเฮาบ่ได้จุกจู้จี้ทางสร้างมีหยังแล้วเฮาบอกกันตรงๆคือว่า เอฟ ซี นี่สามารถติติ่งเฮาได้เลยว่าเออตัวนั้นมันบ่คักเฮ็ดแบบนั้นเด้อให้เฮ็ดแบบนั้นเด้อนี่เฮาสามารถเปลี่ยนได้ตามใจแบบผู้อยู่เลยแบบท่านหมอนี่นะพี่น้องให้ เอฟ ซี เข้าใจนำกันพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะพี่น้องเนาะถ้าเฮ็ดได้แม่นเฮ็ดเองคือดีที่สุดบ่หาจ้างไผสิ่งที่ดีที่สุดนะเนาะราคากับราคาทั่วไปคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเว้าถือว่าเว้าน้อยเดียวเด้อพี่น้องเนาะเว้าลิก็บ่ได้ถือสาคอมเมนต์แล้วก็ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจหลายอยู่จังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะคลิปแต่ละคลิปน่ะเดี๋ยวนี้นะ <coughs> มันอาจสิไร้สาระแน่พี่น้องเนาะแต่ว่าทุกคนทำเพื่อปากท้องทุกคนบ่มีไผดอกบ่ทำเพื่อปากเพื่อท้องแต่ละคนก็ทำเพื่อปากท้องไผมันเนาะพี่น้องปากท้องครอบครัวผู้อยู่เบื้องหลังว่าซั่นซะก็ให้เข้าใจกันถ้าบ่มียอดวิวเฮาก็บ่ได้หยังคือเดือนที่แล้วนี่เบาลิเป็นไข้อยู่สิบแปดหายี่สิบมื้อบ่ได้ออกถ่ายคลิปหรือว่าอิหยังกันคือว่าเงินเดือนก็บ่ได้เลยพี่น้องเนาะเงินเดือนก็บ่ได้เลยถือว่าเงินเตรียมไว้เฮ็ดแนวแนวนึงก็ปัวตัวเองจนหมดแล้วก็พอได้มาเฮ็ดเฮ็ดเฮือนท่านหมอนี่ก็หลังเทื่อพอได้เพิ่นปันค่าจ้างให้ก็พอได้เอาไปซื้อนมซื้อหยังให้ลูกเด้พี่น้องเติมกันกับเงินเดือน YouTube เนาะเดือนละร้อย สองร้อยนะเดือนละร้อย สองร้อยเหรียญสมมุติว่ามันวิวบ่ขึ้นแล้วมันบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นได้เว้าลิ้นแล้วแต่อัน เอฟ ซี ที่เข้าใจได้ตัวนี้เฮ็ดงานอีหยังก็เพื่อปากท้องเบิดทุกผู้ทุกคนได้เนาะนี่ก็ได้ต้องเบิ่งไปนำกันพี่น้องเนาะทุกอย่างพี่น้องเนาะต้องเบิ่งพิสูจน์ไปนำกันพิสูจน์ผลงานมันเป็นจังใดพี่น้องเนาะเอ้าจังไดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยที่เตือนอีหยังต่างๆหลายๆเบาลี่นี่สิเป็นคนเว้าแบบว่าเว้าแบบบ่อ่อนบ่นุ่มแต่ว่า เบาลี่ก็จริงใจกับทุกคนพี่น้องทั้งหมู่ทั้งคู่เบาลี่ก็บ่ได้เคยแบบอันนั้นนะคือบ่เห็นหมู่คู่มาวุ่นมาอันถ่ายมาวุ่นคือกันคือเก่าคือแต่กี้นี่มันบ่แม่นว่าเฮาผิดกันกับหมู่นะพี่น้องเนาะคือบ่เวียงไซแล้วก็มีงานของเราเรามีงานของเราแต่ว่าถ้ามีงานแบบให้ช่วยกันบ่แบบมันถ้ามีงานแบบว่าสิ่งใดที่ว่าต้องการความช่วยเหลือว่าซั่นซะแบบเออมาช่วยแน่ตัวนี้เป็นอันนี้เดี๋ยวเป็นเฮาไปได้ตัวนั้นแบบว่ายังความฮักแพงน่ะยังคือเก่าหมู่คู่แต่ละคนแต่ว่าด้วยงานของไผของมันคือพ่อแพทย์เราบัดไปถ่ายตู้ก้อนตู้พายตู้หยังหั้นนะพี่น้องกะฮักแพงกันคือเก่าบ่าวจอยแล้วก็ไปเนาะพี่น้องเนาะคือว่าทีมงานเฮานี่มันทีมงานหลักๆหั้นนะหลักๆเลยก็มีสี่ห้าคนน่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ได้เคยถิ่มป้ากันแต่ว่าบางเทื่อเฮาก็บ่ได้พ้อกันหั้นนะต้องเข้าใจบ่แม่นว่าผิดกันบ่จะบ่มาถ่ายหั้นนะบ่แม่นพี่น้องเนาะต้องเข้าใจนำตัวนี้ก็ได้บ่ผิดกันบ่มีผิดกันทีมงานนี่มีแต่ลุยอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ลุยอย่างเดียวโอเคพี่น้องไปเดี๋ยวเฮาสิไปรีวิวให้เบิ่งว่าขั้นตอนนี้เฮาสิเฮ็ดแบบใดมื้อนี้ท่านหมอก็ยังบ่ได้มามื้อนี้ไว้ใช้ท่านหมอมา เบียร์สาวแตงอ่อนกับแม่ก็เฒ่าสองแม่เฒ่าเอามานี่เบียร์เวียดอันนี้พี่น้องเอ้ยเอารีบกินเบียร์ได้ยินเขาว่าเจ็บหัวกินเบียร์เราที่ตั้งไว้ไกลๆก็ได้แล้วก็ขวดเอ็มร้อยปลากระป๋องปลากระป๋องอุปกรณ์นี่พี่น้องตั้งเสาครบแล้วมันใหญ่เติบได้พี่น้องเฮือนท่านหมอตั้งเสาไว้แล้วบ่ต้องย่านมันล่มบาดนี่เบาลี่กังวลว่าย่านมันล่มเนี่ยแต่ก็บ่ต้องห่วงเด้อว่ามันสิบ่ซื่อเพราะว่าเฮาเอาตามเพียกเด้เพียกนี่บ่ตัวไผ <laughs> สบายดีนานมาแท้บ่บอส
สบายดี
โอ้ไปนั่น
เอาปูน
ซื้อหลายอันหลายอย่าง
สายยางบ่
อืม
อืมเอาจากแม่นนี่สายยาง
สิบนี่แล้วพอได้ได้ใส่ถังไว้เปิด
เออถึงแล้วสิบเมตรก็มาฮอดพี่แล้วนี่
อ่า
พอมันสิบสองนี่เด้พอได้มาได้ใส่บัตรเฮาสิเทพื้นเนาะ
เดี๋ยวเราได้ใส่ถังไว้แล้วจังหน่อยนี่ถ้าเบิ่งก็สิได้แล้วนี่เอามาโอ้เขาเขียนมาเหมือนกันว่า
เจ้าไปชุบใส่ก่อน
อันนี้
เละลวดเด้จะเอามาบ่
ลืมยามบ่ทันได้คิด
เรียบร้อยเอา
ใช่ดอก
ไว้ให้ป้าจ้อยนี่เด้อ
บ่จ้อยสิมาบ่
เออไว้ว่าจะมา
ว่าเนาะก็ อย่าแล้วแล้ว
ไว้ให้ป้าจ้อยเนี่ยเราชื่อไปไว้นี่
เอาซะนะ
ชื่อไปไว้นี่เด้อหัวแล้ว
เอาไว้คนนึงซะ
ไว้คนหนึ่งเนาะ
อืม
เรามาแล้วเราให้ได้ ป้าจ้อย Channel ช้ำ
<laughs>
มาชุบใช่ไหมบอส
ซุบใจเราได้ใช้ทางไว้มันเต็มกาว่าน้ำเบิดแล้วแม่น ทอดอยากลองเบิ่งไหลเลยนะว่ามันสิเต็มบ่จังสิเบิดนะเนาะ
เฮ็ดได้เจ้าที่ชุบไว้ได้นี่ฮะมันช้ำกันบ่จังนะ
ไฟลนเราได้
ไฟล้นแล้วก็
ฮะ
ไฟล้นเนาะ
กับไฟบ่มีได้
ฮะ
กับไฟบ่ได้มีไฟถือได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
คนกลุ่มนี่
คนบ่สูบยาเนาะเบาลิ
มือทำอิฐนะเขาถือมาอยู่
สิสูบยาแล้วบาดนี่ จังได้ถือกระไผ่
เอาน้ำเป๊ปซี่มาให้บ่าวจอย Channel เขาขวดนึง
ถูไหมถูไหม
ฮะ
ถูไหมคือโจโฉ
แล้วบ่
ว่าจ้อยมาจะแต่งเรียกว่าจ้อยเกลืองกู้ขอบอันนี้นี่
กู้เสียงนะพ่อ
กู้อันขอบมัน
แป้นมันไหม้นี่มั้ง
ตีขอบพี่พ่อ
ไม่นะขอไว้จะหมดกี่กาทางอย่าง
เจ้าที่จ้างเรามือห้าสิบพันบ่
มือละเช้าพันนี่แหล้วว่าจ้อย
เอ็มร้อยกับชิปแล้วเนาะ
อ่า
แอปซี่อีก
น้ำเย็นนี่ ผมหยอกล่าชื่อ
เอาเจ้า
ให้รถ
คันเรามาซอยนี่เขาก็ต้องให้ค่าน้ำมันเราพี่น้องเนาะแบบว่าน้ำใจหมู่คู่เด้ บ่แม่นว่าจ้างได้ ซอยเราก็มาถ่ายคลิปแหละแต่ว่าเราก็เฮ็ดซอย
เฮ็ดมาโอ้
ล้าง
เอา
จะสิล้างมันจอกนี่เพราะว่าจะกินน้ำเย็นแล้วได้
โอ้
ใครแน่วะเนาะ
อยาก
ล้างก่อน
อยากน้ำเย็นตั้งแต่อยู่
ใครเขาเนี่ย เพื่อนดิ
เฮือนพอของบ่ได้กินจ้ะ
โอ้กินข้าวแล้วกินน้ำน้อยหนึ่ง
มึงเล็กอะ
ฟรีหนึ่งแก้วบ่
ท ทายดูคันทายถึกสิ เลี้ยงห้าขวด
เฮาสิทอยบ่บ่เอาเป็นเลขซะสมมุติกลัวไว้กลัวไว้แล้วสมมุติว่า
ซื้อเลขสามตัว
พันละพันละ พัน
พันละเก้าสิบซะ
พันละเก้าสิบด้วยสองตัวนะ
อ่า
คันสามตัวดิ พันละเท่าไหร่เจ้าสิให้เฮานะ
อันละหกแสน
หกแสน จ่ายบ่
สมมุติเนาะสมมุติเนาะ
อืม
เฮาสิทอยเด้อ เก้า แล้วก็หก สาม <laughs> เสียเงินล่าเลยเนาะว่าพื้นเลขนี่เนาะ
ให้ซื้อห้าสิบเทื่อก็บ่ถือ
แสดงว่ามันไม่ชิดถึงเลยเนาะเลขนี่
ลองมึงกว่าว่าบ่เชื่อนะ
อย่าอย่าบ่ชื่อดอก ฟรีหนึ่งแก้ว ไข่หาดูตัวนี้ ไข่อัดไว้ เอาได้ หลายผ่าเลย
เดี๋ยวคือบ่ไปแลก
ไปแลกเอาเป็นแพ็คผู้ได้บัตร
ไผเฮ็ดหยังนะ
ไข่เบิ้ง
ไข่หาเอาเอา
ของบ่จ้อยก็ได้
<laughs> บ่ไม่วะ
นะเอาพาตัวของตัวมา
เออเอาเอาตัวนี้ไปอัดไปดิ
มาเอาไว้ เอาไว้
อืม วัดจ้ะ
มาไม่ติ่งไปแลกมาติ่งไปชี้เข้า
สิบห้า
หืม
นั่น
มาให้อ้ายเอาไปเล็ก
ที่หนึ่งแก้วสองของจ้อยนะ
เออ
นะเขียน
ใครเอาเลย
ไก่เอาของเราเราสิเอาเฮ้ย
ใครเอาผ่าเนาะ
อืม
เมื่อคืนนี่
เราเสร็จแล้ว ใส่บ่บดบ่
เออแต่บอลลูนเขามันลายแล้วนะ
ถ่ายคลิปสร้างสิเบิกเงินคืนนี่
เต็งเอาไป
แล้วเบิกแล้ว
ยัง
ยังแล้วเนาะ
เอาแรงก่อนเนาะ
บอกข้าวให้แล้วก็ตอนแรงมาอื่นพุ่นยุดก็ได้
โอ้ยมันสิเก่ากันแล้วนี่ไอ้สิใส่ถุงเอาเมื่อไปไป
เก้าก็ได้ได้เขาบีบแปรได้ยังได้เพราะว่าเราเอาไปแลกต่อดิ
เราบัดนี้เราเอาเงินเริ่มตัวจะพาเท่าไหร่สองพันบ่
ชักบ่เกินสองพัน
ตอนหนึ่งขวดนะ
เก็บไว้เด้อบอสบัดนี้มันจะกินนะ
ไข่หา บานได้แล้ว
มาคุยบังด้วยเวียง
ไว้เลยเตานี่
อืมฉันล่ะปลดปลดปลดเพียงนี่ก่อนเนาะอันดับแรกเนาะไอ้บอส
โอ้ย
อันดับแรก โพดเพียก ที่ใดว่าว่าหมวกหลายอยู่เพื่อนคือบอกมาอีกนะ
หมวกหมวกไหม้ได้หมวกเติง
ไม่เฮงเอาวันนี้เห็นหมวก พี่ได้หันเพราะว่าคุ้มกันเลยเอาบ่เอาบ่
<laughs> ตอนนั้นเขาไปบ้านแม่จอนเขาได้หม่วงไหมรุ่นยังไม่ได้ถือยังเถื่อมาให้ปูนะ คนกายรุดว่าหมวกเก่า
มาเรียง อย่าพลาดร่อน นิ่งก่อเลยเส้นนี้นะ มันพอดีเลยฮะ
ก็เอา ดูแล้วสิก็ว่าไร
นั่นแหละนิ่งไว้เลย
บ่ได้สิกู้ไหมบ่สิเด้งว่าไร
อยู่บ่พากูเนาะ มันเสียเวลาหาเฮ็ดแล้วนะเฮ็ดน้ำ เรื่องดำเนินการก่อเฮ็ด
เจ้าไปทากนะแม่
ทากไหมยังจก
เจ้าทากบ่บ่เจ้าน่ะหาเฮ็ดร่องให้ชูเฮาไอ้บอส
เฮ็ด หา
เฮาจะก่อยปูนเด้อ
ก่อปูนแล้วนะนางเฮ็ดนะ
ไอ้บอสเปิดดากเพียงนะนะเดี๋ยวเนาะ
ฮะ ยังว่างซักยามันกระดัน
<laughs>
จกให้เอาเมื่อ
อันเด้ในพื้นเตียงนี่
ไอ้บ่ได้เอามือ
เอ้าไอ้บอส เอฟ ซี เว้าเด้อ เอฟ ซี เว้ากับเจ้าน่ะคุดคุมตื้น เวลาชุบลงมันสิบ่ล้มบ่วะไม่รักหัวเนาะ
อันคนโมเมนช่างนะ
บ่แม่นสร้างเรา
เพิ่นบ่เป็นช่างเนาะ
บ่แม่นสร้างบ่เข้าใจ
ถ้าช่างเพิ่นสิเข้าใจ
อ่า
ถ้าคุถ้าถ้าขุดขุมลงมันขุดไปไหน มันมันคอยทางนั้น ทางนี้เขาขุดมันเลิกละ
ดีบ่ได้ไปหา
อืม
อันนั้นท่านหมอมาแล้ว
โอ้ท่านหมอมาดิ
บ่ไปเอาหมอเธอบ่จ้อย Channel มาแล้วต้มมีเนาะซื้อต้มมีไว้ๆซื้อแล้วกินจักสองห่อ ค่าแรงมันก็หักไปในหันแล้ว
แล้วจังเอากระเป๋ามามื้อน่ะเอากระเป๋ามาจะเก็บใช้ ขวดเอ็มร้อยพี่น้อง
ทำความสะอาดไปเลยเนาะ
อืม
การเก็บเกี่ยวขยะเนาะ มันจะกินแล้วนะ
เอาเลิกเตอร์บอยวัด
เอาเพียงดินมันแล้ว
ให้มันเพียงบ่
นะ
บ่าวบอส Channel ผู้นี้ผัด Channel นี่จะแปลว่าอย่างไรบอสจะฮู้บ่
โอ้โห
เฮ็ดได้จัง Channel ซะเอา
ตามดีๆจะพอชื่อนั่นได้ บ่าวบอส Channel
<laughs>
แม่นครับ
Channel นี่มันเป็นภาษาอังกฤษ Channel นี่ ถือว่าภาษาอังกฤษนี่ Channel นี่แปลว่าช่อง เป็นช่องนะแต่กี้นะมันมีแต่โทรทัศน์แต่กี้นะ เดี๋ยวนี้ล่ะช่อง YouTube อย่างเงี้ย เมฟลงเลยเป็นไหนวะนี่
มันกว้างกว่า เอาปูนเลย
ก็รถกอยปูนก็รถ
ตั้งไว้เลยไหม ไป ตั้งเลยไหม ไปจะไปตักทรายก่อน
เอาเทเทเท
ไปไปหาปูน บ่าวบอส Channel แต่ว่าเดียวนะ
อืม
พักกินข้าวเที่ยงจังสิเก็บเพียกเข้า กินไว้ในบ้านก่อน
เออ โค้งไว้ได้มันไป
เอาเทคานยัง
ฮะ
หน้าทาง
ห้าสิบสองกันแล้ว
อันนั้นบ่ใหญ่ๆนะ
อ่า
บ่เทคันใหญ่ใหญ่ลงลุ่มเนาะ
เพื่อมันยึดเด้
อะไรก็เพื่อความแน่นหนานะถ้าเฮาเฮ็ดนะ
เขาต้องเทคานก็ได้จากมุง
โยกกันนี่มันแล้ว
แนวมันเด้ ว่าสินะ ว่าสิไปเอาเล็กมาพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกให้ไปขับเอารถเพิ่น มาส่งเนาะ
อ่า
เป็นเพียงพวกนั้นไปใช่ไหม
เขาบ่อยู่
เอาไปหา กินเหล้า
บอกให้หาคนครับเอาแม่ถ้าเจ้าเป็นบ่ละดิ
อยู่ข้าครับแล้วยันรถผลเพ
เก่าอยู่แล้วเนาะ
อืม ยันมัน
บ่เป็นครับแล้ว มันรถใหญ่แฮงเนาะ อีโบโลแล้วเนาะ
อ่ะ อีโล
เป็นอยู่อีโบโลแต่ว่า พอดีหน่อยบ่
ฮะ
พอดีเจ้ามีจิเมมเอาบ่
อ่า
ทำอิฐนะ
ไม่แล้ววะ เฮา จับระดับน้ำเมบเอา เมบเอาเบิดนี่ล่ะ
บ่
ฮะ
เมฟตัวเดียว แล้วแล้วก็นั้น
บ่บ่เมบเอานี่ละ
กะเบิ่งก่อน
นี่ดิ
กันเมฟแม่งแข็งแล้วกันเมฟ
อ่ะ
<coughs> กันเมฟเบิดนี่แข็งแห้งแล้วนี่มันหนากว้างเนาะ
มันนี่เบิด
เมบจนขึ้นฮอตเพียงข้างล่ะ
ตัวนั้นนี่จะที่เมฟเพื่อนบ่
ฮะ
พุ่นกับเมฟเพื่อนบ่
เมบเพื่อนเบิดนี่แล้ว
ได้ช่างใหม่เด้พันก้อนเนาะ
<laughs> บ่าบอส บ่าบอสชวนเมฟพี่น้องไอ้ตัวนี้ เมฟจะต้องเอาปากเขาในได้เมฟ
เป็นแฮงเนาะ
เออ ปากข้างในแล้ว เพราะว่า เอาเพื่อความแข็งแรงเด้
คันเมบละแข็งแรงแฮงแบบหัวอันกำแพงเขายังเมบเอา
เพราะว่าเสามันบ่ใหญ่เด้บ่ได้คันเอาแข้งเฮาบ่ได้ก่อสองเลนอยู่แล้วหั่นนะ เมฆแล้วมันก่อเลนเดียวแล้วจบ
ก็แต่มันขึ้นนานฮอดก็คือกันแล้วเนาะ
ฮะ
ขึ้นนานฮอดคือกันแล้วเนาะ เรื่องแอวมันนี่บ่สำคัญดอกพี่น้องเอ้ย ว่า
คานมันพุ
ว่าเบี้ยวว่าหยังหั้นนะ แต่ว่ามันล้นเข้าในท่านที่มันอยู่พื้นดินผู้สุดท้ายนะ
คานมันสำคัญนะ บ่รีเอ้ย
ถ่ายบาบอสแล้วก่อน นั่นเหลือสองนาทีพี่น้องเอ้ย คือขับรถมาปะ
ขับรถหยัง
เด้ ขับรถเอาปูนมา
มาลงที่มันดูได้
มือใดมันจะเอามาส่งมาเวียน มือบ่หมอว่านะ มือจะได้หมู่บ่ได้มา
บ่บอสแสดงว่า พกเครื่องกันบ่ มือพุ่นแล้วบอกเราไปบอกไว้โทรบอกไว้
เอาบาทนี้พี่น้องโอเค จังใดก็ได้เดี๋ยวสิลุยงานก่อนพี่น้องเอ้ย บางขั้นบางตอนเฮาก็สิบ่ได้ถ่ายแล้ว ถ่าย จนเฟ้อแล้วลงไปบ่ได้ฮอดพันจะคลิป เจ้าคือบ่ทานหมอมามื้อนี้
อ่าแก่เนาะลุงเวีย
ผมมีเวลา จักอะไรอยากเหลียวบางท่านหมอยันท่านหมอตกเตียงเลย
บ่บอสบ่เอาท่านหมอมาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแฮงแท้บ่บอสนี่
หมอจ้อยสิแนวสิมาติ
แล้วว่าสิมา
มันแล้วได้มันนี่นะก็พูละ สองคานหนึง มื้อหน้ามาแล้วมันจะได้เทอันนั้นเลย
เดคานนะ
มันจะได้ มัดเล็กเทคานเลย เนาะลุง
จบคลิปดีกว่าพี่น้องเลยเนาะ